Volleyball, yeah.
Volleyball player? Okay. Where's she going?
She's uh Azerbaijan.
Oh, wow, why?
Uh, she's a play in the
ก็กดดันไหมก็นิดนึงอะค่ะเพราะว่าอย่างเราเราไปเล่นอย่าง ทีมที่เรายังไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วก็มีตัวผู้เล่นใหม่ๆแล้วก็เหมือนเราต้องไปแบบ ท้าทายความสามารถของตัวเองด้วยแล้วก็ทีมเขาเป็นเคยเป็นทีมแชมป์แล้วเหมือนเราต้องไปทำให้หน้าที่ของเราให้ดีอะค่ะ ก็อย่าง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 ตัวหนูเองหนูเล่นที่นี่มาหลายปีแล้วแล้วก็แต่ละทีมหนูก็รู้ว่าระบบทีมเป็นยังไงอย่างอย่างทีมที่หนูตัดสินใจมาทีมราบิตาก็ตัวผู้เล่นเขาค่อนข้างที่จะแบบ เขามีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มีประสิทธิภาพคือดูแล้วน่าจะเสริมทักษะแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองด้วยค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆค่ะทุกคนที่เข้ามาเข้ามากดไลค์แล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นมาให้กำลังใจแล้วก็ มาพูดไงเหมือน มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะคะที่เห็นคนมากดไลค์ให้เราเยอะขนาดนี้แสดงว่าคนแบบชื่นชอบเราติดตามเราติดตามกระแสวอลเลย์วอลเลย์บอลของเราอะค่ะก็อยากขอบคุณแทนนักกีฬาทุกคนแล้วก็สมาคมด้วยค่ะ